จริงๆแล้วจากเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นประสบการณ์ให้เรามาเขาเรียกนะมามามาอุดรอยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะออมคิดว่าการทำธุรกิจทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะแขนงไหนๆเนาะก็มีปัญหากันทั้งนั้นเนาะเพียงแค่เรารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองแต่ออมอาจจะเป็นเรื่องอยู่ในที่แจ้งทุกคนก็เลยก็เลยรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่าปัญหาก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนทำธุรกิจ
ค่ะ อืม
ทุกคนอาจจะได้พบเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเคลียร์ทุกอย่างจบมันโล่งยังไงบ้าง
มันก็โล่งที่หนึ่งแบบทุกคนเข้าใจเราละไม่มีคนเข้าใจเราผิดว่าเราแบบเป็นคนเหลี่ยมหรือเป็นคน
อ่า
ไม่ดีไม่มีศีลธรรมหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ คือเราก็สบายใจตรงเนี้ยมากๆเพราะออมรู้สึกว่าคือเราเติบโตมาในวงการเนี้ยเราอยู่ได้เพราะมีคนรักเรา ประชาชนสนับสนุนเราเราถึงมีวันนี้เนาะแล้วเราก็พอประชาชนได้ได้รู้เรื่องเนี้ยเราก็เบาใจที่เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าผิดหวังในตัวเรา
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ออมโล่งใจมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการทำงาน มันก็มีเรื่องที่เราก็ได้ได้มีอิสระทางความคิดมากขึ้น อะไรแบบนี้ก็ทุกอย่างมันก็ดำเนินต่อไปได้ค่ะ